ครับ สวัสดีครับ นี่ก็เป็นงานก่อกำแพงหินนะครับ กั้นดินแล้วก็กั้นแนวที่ไปในตัวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแนวที่ไปในตัวนะครับ อันนี้ก็ที่ความยาวที่ เจ็ดสิบสี่ เมตรนะครับ ความสูงเฉลี่ยรวมรากฐานไม่เกินเมตรห้าสิบนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ร้านเจ๊จุ๋มนะครับก๋วยเตี๋ยวไก่หมูตุ๋นนะตุ๋นนะครับ ที่ เขาชีจันทร์นะครับ เลยเส้น เส้นเขาชีจันทร์นะครับ เลยวัดหนองจับเต่ามาประมาณ สี่ร้อย เมตรนะครับ อันนี้ ทุกระยะ สาม เมตร เราก็จะทำเป็นหลุมนะครับ ลึกที่ ห้าสิบ เซนนะครับ เพื่อเสียบเสาไอนะครับ ใส่แผ่นสำเร็จนะครับ อันนี้เป็นรั้วสำเร็จอีกนะครับ ครับ อันนี้เราก็จะเสริมเป็นเหล็ก ดี บี ยี่สิบห้า มิลนะครับ ทุกระยะ สอง เมตรนะครับ และเหล็กนอนเป็นเหล็ก ดี บี สิบสอง ครับ ทุกระยะ ห้าสิบ เซนนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนของการทำงานนะครับ ก็มาอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะครับ จนฝ่างานจะเสร็จนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อสอบถามครับ ช่างนุพัทยาครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ นะครับ รับให้คำปรึกษาทุกรูปแบบนะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ให้คำปรึกษาทุกรูปแบบนะครับ ที่เกี่ยวกับงานหินนะครับ หรือจะจองคิวก็ได้นะครับ คือ ตอนนี้ก็คือสามารถจองคิวได้ตลอดนะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ดูจนฝางานจะเสร็จนะครับ อันนี้ ที่ร้านเจ๊จุ๋มก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับ เส้นไปเขาชีจันทร์นะครับ อันนี้ ก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุพัทยานะครับ รับงานหินทุกรูปแบบนะครับ